อร่อยไหมคะ อร่อยกินเยอะๆจ้ะ อันนี้ด้วยของพี่เจสสิก้า เพราะน้องกินไปแล้ว มีลูกชิ้นด้วยค่ะ อาศัยเลยค่ะ หนูหยิบกล่องไปเลยค่ะ
ชิ้น
มีลูกชิ้น
ใส่อย่างนี้อย่างมาก่อนแล้วก็ค่อยไปใส่ถ้วยทีหลัง
แล้วก็
อ่าพอก่อน พอก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยใส่ทีหลัง
ใส่ลูกชิ้น
อ่าพอก่อน พอก่อนพอก่อน
เยอะได้พอแล้ว
เอาไม่เป็นไร น้องกินเสร็จแล้ว นี่ได้เวลาของน้องเจสพี่เจสสิก้าค่ะ พี่เจสสิก้าก็จะกิน สุกี้นะคะ พี่ก้าทำดีกว่า เอาเอาเอาจานหนูออกนะ หนูหยิบใส่ได้ลูก นี่ค่ะ พี่เจสสิก้าเป็นคนใส่นะคะ ใส่ดีๆนะ เพราะว่า เนื้อหมูมันติดกันนะ
ติดกันจริง
หมูสไลด์ใช่
มันบางไงมันเลยติด มีลม อ้าวมันติดอันนี้
เออนี่มัน
ฝั่ง หมูสามชิ้นเลย
ใช่หมูสามชั้นสไลด์
พอก่อนเดี๋ยวมันให้ดูเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังพอก่อน
ตักใส่ เดี๋ยวมาไปดูลูกชิ้นให้นะ ลูกชิ้นอยู่ตรงไหนละ
ไหมเนี่ย
อ่าหยิบใส่เลยค่ะ มาดึงค่ะ
นี่ไปดึง
ใส่วุ้นเส้น
ขาดเหลือเท่าไหร่ยังไงอยู่ไหน ลูกค้าจองเท่าไหร่ยังไงอย่างเงี้ย
ร้อนมากเลยนั้นเจ็ด
ไปเช็ค
อร่อยไหมคะ อร่อยกินเยอะๆจ้ะ อันนี้ด้วยของพี่เจสสิก้า เพราะน้องกินไปแล้ว